ครับ สวัสดีครับ เจอกันครับกับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับคือเก่าล่ะครับ <laughs> พี่น้อง วันนี้วันที่5ครับพฤศจิกายนครับ พุทธศักราช2563ครับครับ วันนี้บ่าวเจ๋งสิมาว่าวจุฬาลงในเมืองครับหลังจากปล่อยไว้ สอดแจ้งครับทั้งคืน ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสีเขียวครับขนาด160เซนติเมตรครับ ครับหมุนลงติ้วๆครับ <laughs> หมุนเพราะหยังเข้าสนูขาดครับขาดบาง6 โมงเช้านี่ครับ ครับว่าวจุฬานี่ ขั้นธนูขาดเข้าขาดไปฟังไหนครับเปอร์เซ็นต์การเอียงนี่ประมาณ 90% นะครับสิหมุนไปฟังวาวบางฟังสนูวาวขาดนะครับครับ นี่ก็เพิ่นก็มาตัดหญ้าให้งัวให้ควายครับ ครับ โอ้เนาะธรรมชาติบ้านเฮานี่ เดี๋ยวมาเมืองครับเดี๋ยวลงให้เมืองครับบัดนี้ มาเมืองครับตัวนี้ก็เป็นตัวสีเขียวใบตองนะครับ ย้ำครับ สีเขียวใบตองนะครับตัวนี้ ครับ คุณครับเพิ่นเรียนโต ครับ เป็นว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องนะครับครับ ครับ โค้งดำครับตัวนี้ครับ เป็นหยังบางคนพี่น้องเพิ่นก็ถามว่า น้องเจ๋งพี่เจ๋ง เป็นหยังว่าวพี่เฮ็ดด้วยหยัง มันไม่การล้านอยู่บ่ หรือ เฮ็ดด้วยไม้หยัง ว่าวคือไม้คือสีดำว่าซั่น โอเคครับนี่คือ คำถามที่ดีมากเลย ครับ คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผมนะครับที่เฮ็ดขึ้นผมเฮ็ดว่าวจุฬาขึ้นมานี่ก็คือว่าวผมนี่เป็นไม้ไผ่ครับ แต่ผมทาโค้งทาสีเป็น สีดำนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ ประจำตัวของผมตายตัวของผมสำหรับการเฮ็ดวาว ครับ และสองคือ เป็นหนังวาวคือเปิดช่องนี่คือสูตรเปิดช่องนะครับ สูตรเปิดช่องก็คือ เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวผมอยู่แล้วสำหรับว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องครับ ครับผมสูตรเปิดช่องเนี่ยมาจากอาจารย์วิทย์ครับ อาจารย์ผมทั้งมหาสารคามครับผม ครับ นี่ครับ สภาพตัววาวครับ ควันล่มดีครับ นี่ครับ เห็นไหมครับสายธนูขาดครับ ขันขาดไปฟังไหนหมุนไปฟังอันแน่นอนครับว่าวจุฬานี่บ่ต้องห่วง <laughs> สำหรับว่าวตัวนี้ผ่านขึ้นมาแล้วลมแห้งครับ บ่ต้องห่วงว่าสิเอียงซ้ายเอียงขวาครับบ่เอียงครับว่าวตัวนี้ไม่เอียงนะครับ ครับ แค่ว่า สายธนูมันขาดครับมันอยากเล่นตัวจังหน่อย <laughs> ครับ ครับ นี่ครับ แต่ว่าเจ๋งคนอุบลจะดึงลงให้มึงนะครับบัดนี้ ครับ ลมอยู่จังหวัดอุบลค่อนข้างดีครับวันนี้กะ ต้นเดือนครับเริ่มต้นเดือนนะครับเนาะมินเนาะ ครับ ของวันที่5ครับ อีกว่าจะเข้ากะ สิเข้าปีใหม่แล้ว ครับ อากาศดีครับ อุบล ครับ พอได้ล่องวาวแลนวาวครับ ให้พี่น้องสู้ขู่สู้คนได้รับชมในเมืองนะครับเนาะ ครับ นี่ครับปล่อยไว้ทั้งคืน วาว ลมบนก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับมีแต่ลมล่างครับบัดนี้ ครับ ลมก็เริ่มขยับลงมาหอดล่างแล้วครับ เป็นลมล่างนะครับเนาะครับ ล่องว่าวจุฬานี่ต้องล่องลมแข็งๆนะครับ ขันล่องลมเบานี่สิบ่ค่อยหัวการครับ บางเทื่อพี่น้อง ทุกคน ล่องว่าวจุฬายามลมเบาๆเนาะโอ้ว่าข่อยคือขึ้นดีแต่ว่าคนว่า <laughs> บ่เอียงซ้ายเอียงขวาครับ พ่อมื้อนึง ลมแห้งๆมาเจอลมแห้ง โอ้ยว่าข่อยคือเอียงเนาะว่านี่จากว่าวขึ้นนิ่งๆตรงๆนี่ครับ คือ ในจุดๆนี้เฮาควรสิฮู้นะครับในการเล่นว่าวจุฬาครับ ซึ่งผมจะอธิบายว่าว่าวจุฬานี่ การที่เฮาสิฮู้ว่าการว่าวเอียงซ้ายเอียงขวานี่ก็คือว่า เฮานี่ต้อง แบบว่า ต้อง แต่งว่าวให้เป็น ครับ อาการของว่าว เป็นจั่งใด นี่ครับ ครับ นี่ครับ พอเจอลมแห้งครับ นี่ ปล่อยลงไปเลยครับ ผมก็ย่านว่าวมัน สิซักหัวครับ ให้มันลงเองดีกว่าครับคันจับเข้าบ่ได้นะครับ ครับ เพราะว่าลมมันอยากกระโชกจังหน่อย ครับ นี่ครับสายธนูขาดครับทั้งคืนดังทั้งคืนเลยตัวนี้ หนังแห้งพร้อมครับใบนี้ ครับ ครับ คัน130เส้นครับผมนี่ครับ คัน130เส้น ขาดทั้งสองฝั่งเลยครับ ฝั่งนี้ก็ขาด ฝั่งนี้ก็ขาดครับ สภาพตัวว่าวเฮา ประมาณนี้ งานการเก็บงานทุกอย่างครับว่าว ครับ นี่ก็เป็นสูตรโชว์โค้งนะครับเปิดโค้งครับเอกลักษณ์ผมคือโค้งดำครับครับโอเคครับ ให้เขามาแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมฝาก กดไลค์ ฝากกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ผมสักหนึ่งกำลังใจด้วยครับสองกำลังใจ แล้วก็กำลังใจต่อไปนะครับ ในการเฮ็ดคลิปครับ เอาไว้เจอกัน มื้อหน้าครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อ ผมก็สิลองว่าให้มึงสู้มือนะครับ ครับช่วงนี้ลมดีครับ เฮ็ดว่าบ่ทันก็ยืมมาพี่น้องมาลอง อัดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ